เปียกน้ำหมอกลงพี่น้อง มีงัวหมักงัวน้ำกันนะครับ แบบปล่อยหรือแบบขังนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ นี่คอกนี่เลี้ยงแบบปล่อยครับ กินหญ้าอยู่พอพันคอกนะครับ คุ้ม มักรูปว่าไงรูปแบบยืนเลย เบิ่งครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยง งัวและผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ มาครับ ปล่อยงัวออกพอดีนะครับ อากาศเช้าๆลมหนาวแน่เด้อครับ ตะเว็นกำลังขึ้น อุ้ยหนาว ไปเร็วไปเร็ว คุณจูงแม่นไปแม่หนึ่ง มาที่ลาม ลามไปก่อนนะครับ ช่วงเช้า ไปเร็ว ไปเอา แสก่อน ไปพี่น้อง เอาว่าไปลามน้ำกันครับ โอ้ท้องใหญ่ อะไรของ อู้อากาศหนาว พี่น้อง ลามไว้แค่ แม่ขาวกับแม่สีแดงๆตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือลามไว้ซ้ำนี้ก็ว่าไปใส่นะครับ มันก็จะวนกินอยู่น้ำแม่มันอยู่นี่แหละ มันเป็นจ่าฝูงนะครับ เปียกน้ำหมอกลงพี่น้อง เลี้ยงธรรมชาตินะครับ มีงัวหมักงัวน้ำกันนะครับ แบบ ปล่อยหรือแบบขังนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ นี่คอกนี่เลี้ยงแบบปล่อยครับ คลิปก่อนมีแต่ปล่อยไปเลี้ยงโคกให้พี่น้องเบิ่งนะมาเบิ่งบรรยากาศเลี้ยงอยู่ทุ่ง เฟียงก็ยังหลายอยู่นะครับนี่เฟียง เฟียงเทิงหญ้าให้เขากิน เดี๋ยวเวลาเขาแดดกำลังขึ้น แดดขึ้นกับหญ้าก็สิเซาเปียกพอดีนะครับ ภูมิต้านทานเขาหลายงัวมันชินแบบนี้แล้วนะครับพี่น้อง นะ เขารู้จักปึ๊บ จากเวลาเขาหากินเลย แยกกันออกไปกินละโอ้ไปแล้วบ้า ไป อุ่นตัวหนึ่ง งัวพื้นบ้านเฮาธรรมดานะครับ โครงสร้างใหญ่แน่เฮาเอาพอ ใหญ่แน่เซิงนะครับก็เลยเป็น โครงสร้างแน่สีแดงแน่นะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับ ล่ามไว้ก่อนช่วงเช้า ล่ามไว้ล่ามแม่ใหญ่มันไว้เจ้าของจ่าฝูงไว้ ล่ามไว้สองตัว ประมาณจักเก้าโมงสิบโมงนะครับก็ออกมาปล่อย ปล่อยให้เขาย่างกินนี่ครับเป็นทุ่งแบบ ทุ่งโล่งๆเลยนะครับปล่อย โล่งๆเลยพื้นที่นี่ หลายนะครับกินวนเลยพูด พื้นที่อยู่กลางทุ่งนะครับ ระยะทางนี่ จากบ้านมานี่ก็หกเจ็ดโลพุ่นนะครับ ปกติทางอื่นอาจจะล้อมเป็น ฟาร์มงัวไผงัวมันนะครับ อ้อมไว้แต่ว่าหันมาฮอดทุ่งพี่แล้วมันพื้นที่โล่งบ่มีไผอ้อมแล้วนะครับนะมันปล่อยโล่งเลย โล่งไปฮอดพู้นระยะทางเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบโลพุ่นนะครับเอาสามสิบโลมาตีต่ำๆเลยพุ่นนะมันก็แคบเด้อพี่น้อง ระยะทางอยู่นี่ กินหญ้าอยู่ มันสิมีงัวฟาร์มอยู่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นอ้อม เอาเสาจวนล้อมนาเพิ่นใส่น้ำหมักจับไว้เพิ่นก็ปล่อยเลี้ยงแต่นาเพิ่น มันก็มีกันอยู่เลาะบ้านนะครับ ของงัวแถวอยู่เลาะบ้านเพิ่นปล่อยลงฟาร์มเพิ่น อันนี้คือเอามาเลี้ยงปล่อยเฮานาเฮาอยู่ทงพี่พอดี แม่น้อยสองตัว แม่น้อยสองตัวนี่ นี่ครับมีสาวน้อยสองแม่นี่แหละ หมอกกันเช้า หมอกก็ยังลงอยู่เห็นว่ามัวๆอยู่พี่น้องเช้าอยู่ พอพันคอกนะครับ คุ้มฝูงอยู่นี่ เพิ่นเซิงเบิดแล้วเด้อยู่นี่เหลือแต่แม่สาวน้อยสองโตแล้วนอนแกจัดการเบิดแล้ว เซิงไว้เก้าโตพวกนี้ล่ะพี่น้อง แต่เบิ่งลูกมันที่ใดลูกงามส่ำใด นะครับ โอ้ย น่าสาของหมู่ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากพี่น้อง ลามงัว สวยไม่ปล่อยเลี้ยง สวยจักหน่อยกินง่ายแล้ว เก้าโมงสิบโมงจะมาปล่อย ดู มักรูปว่างั้นรูปแบบยืนเลย เบิ่งครับ เล็บหญ้าดีดี หญ้าเก่งอะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ นี่ตัวหัวมาอีกแล้วหน่อยๆนึง แม่ใหญ่แม่หนึ่งครับ นี่กินเฝ้า แม่จ้าฝูงอยู่นี่มันบ่ไปไสแล้วครับบัด กินวนกันอยู่นี่ละ ไปไกลบ่เกินจากจ่าฝูง ห้าร้อยเมตรเดี๋ยวก็วนอยู่สิ <laughs> ออกสีดำๆเนี่ยนะครับ แม่โครงสร้างมีใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่แม่ดำ ครับ พาเบิ่งวัวหน่อย ทางนี้